สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับคลิปจาก DwThai.com Training นะครับนะคลิปที่ท่านกำลังรับชมอยู่นี้นะฮะเป็นคลิปในส่วนเนื้อหาที่ว่าด้วยเรื่องของ PHP Web Programming นะครับนะซึ่งคลิปชุดนี้เนี่ยนะฮะตอนนี้ทำมา 15 ตอนแล้วตอนที่ท่านกำลังรับชมอยู่นี้เป็นตอนที่ 16 นะครับนะ เราพูดถึง เรื่องล่าสุดนะครับนะถึงตอนที่ 15เนี่ยก็คือการเขียนพวก if else switch อะไรพวกนี้ก็คือการเขียนโปรแกรมแบบมีเงื่อนไขคือ condition นะครับผมนะเดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการเขียนโปรแกรมอีกลักษณะหนึ่งก็คือการเขียนโปรแกรมแบบการทำซ้ำหรือ loop นะฮะซึ่งจะเป็นตอนที่1นะซึ่งจะเป็นตอนที่1นะครับนะแต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งนะครับตามธรรมเนียมนะฮะตอนนี้นะครับนะก็จะมีผู้ที่เพิ่งเข้ามาติดตาม หรืออาจจะติดตามมานานแล้วนะฮะแต่ยังไม่เข้าใจเรื่องธรรมเนียมปฏิบัติของ DwThai.com นะฮะโดยเฉพาะในส่วนที่เป็น Facebook นะครับนะ บางท่านเข้ามานะครับต้องการจะสอบถามเรื่องอื่นหรือเรื่องอะไรเนี่ยนะฮะเห็นว่าโพสต์ส่งข้อความส่วนตัวไม่ได้หรือโพสต์หน้าอะไรไม่ได้ก็จะ ใช้วิธีการเข้ามาหยอดอะไรตามนี้นะฮะนะก็จะมีนะครับนะซึ่งผมไม่อยากให้มีปัญหา เหมือนครั้งก่อนที่ผมปิด Fanpage ไปหรืองดทำคลิปไปนะครับนะก็ขออนุญาตว่าอย่ามาหยอดตามนี้นะฮะเพราะว่าเนื้อหาที่ผมโพสต์ไปเนี่ยมันเป็นความรู้นะมันเป็นความรู้นะมันเป็นความรู้ในเรื่องนั้นๆถ้าเกิดคุณคิดอยากจะแปะอะไรก็แปะหรืออยากจะโพสต์อะไรก็โพสต์เนี่ยนะฮะมันจะเละนะฮะอย่างเช่นความรู้ที่ว่าด้วยเรื่อง array แต่เราไม่รู้อะไรเราก็เข้ามาโพสต์ถามเรื่อง select box หรืออะไรเงี้ยนะครับนะความรู้มันก็จะเละมันก็จะไม่เป็นกลุ่มเป็นก้อนมันก็จะไม่เป็นประเด็นนะฮะพอเรามาโพสต์เรื่องอื่นเพื่อนๆก็ไม่อยากโพสต์ในประเด็นนั้นและอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับผมนะก็ขออนุญาตให้เราทำเพื่อส่วนรวมนะครับนะที่โพสต์ไปเนี่ยก็เป็นความรู้ส่วนรวมนะครับนะถ้าเกิดเราต้องการถามอะไรเนี่ยให้เราเข้าไปที่ระบบ Post-it ของเว็บไซต์นะครับนะก็เข้าไปที่อะไรฮะ DwThai.com ตรงนี้จะมี Post-it นะฮะกดไปนะ go to Post-it เนี่ยก็จะมี ก็เข้ามาโพสต์กันได้กับตรงนี้นะครับแต่นะฮะก็จะมีกติกานะครับนะในการโพสต์นะครับเช่นอะไรฮะ เช่นอย่าถามว่าทำแบบนั้นแบบนี้อย่างไรคำว่าอย่างไรเนี่ยพยายามตัดทิ้งนะฮะนะเพราะว่ามันตอบไม่ได้นะครับเอาง่ายๆถ้าเกิดคุณขับมอเตอร์ไซค์เป็นเนี่ยผมขับมอเตอร์ไซค์ไม่เป็นผมขี่มอเตอร์ไซค์ไม่เป็นผมถามคุณว่า ขี่มอเตอร์ไซค์อย่างไร ให้คุณบอกให้ผมสามารถขี่มอเตอร์ไซค์ได้อะ ให้คุณพิมพ์ด้วยนะให้คุณพิมพ์ด้วยนะจะจับรูปภาพวิธีการเข้าเกียร์การจับแฮนด์อะไรก็แล้วแต่นะฮะ ผมถามนะผมไปโพสต์ถามคุณว่าขี่มอเตอร์ไซค์อย่างไรผมให้คุณตอบ แน่นอนครับ นะฮะมันใช้เวลาในการพิมพ์บางทีพิมพ์เป็นหน้าๆคุณต้องไปถ่ายรูปแฮนด์มอเตอร์ไซค์คุณต้องไปถ่ายรูปถ้าจะ เบรกต้องเบรกอย่างนี้ ซึ่งแน่นอนเอาแค่เรื่องมอเตอร์ไซค์เนี่ยที่ผมยกตัวอย่างว่าขี่อย่างไรเนี่ย ผมว่าคุณเขียนอย่างต่ำมา4หน้ากระดาษ A4 ผมถึงจะอ่านแล้วพอจะปฏิบัติได้นะฮะฉะนั้นการโพสต์ถามเนี่ยนะครับนะขอให้เป็นปัญหาจริงๆอย่าให้สอนนะฮะนะอย่าโพสต์เพื่อให้เพื่อนๆเขาสอนหรือทาง DW ไทยสอนนะฮะนะเพราะว่ามันใช้เวลาแล้วก็จะไม่มีใครตอบคุณนะฮะนะเพราะว่ามันเป็นการถามไม่สอนอย่างเช่นผมถามว่าขี่มอเตอร์ไซค์อย่างไรอันนี้ไม่ใช่ปัญหาคุณลองสังเกตสิขี่มอเตอร์ไซค์อย่างไร มันไม่ใช่ปัญหาแต่มันอยากให้สอน ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้นะครับผมนะถ้าอยากจะรู้เนี่ยมันต้องมาเรียนนะแต่ถ้าเกิดผมโพสต์ไปว่าอ้าวโอเคมันยาวนะครับลงเรียนดีกว่ามันก็จะมีคน negative มาโพสต์ด่าผมแต่ก่อนอีกก็คืออะไรฮะ ถามนิดหน่อยเก็บแต่ตังค์ ก็มันไม่รู้จะตอบยังไงมันตอบทีมันตอบเป็นวันน่ะนะ อย่างมาถามว่าทำตะกร้าสินค้าทำอย่างไรอย่างเงี้ยนะมันตอบไม่ได้นะถ้าตอบได้คงไม่เปิดคอร์สสอนนะครับขออนุญาตนะครับประชาสัมพันธ์ตรงนี้สักนิดนึงเห็นใจกันนิดนึงสำหรับคน สำหรับคนที่จะโพสต์นะครับนะคนตอบเขาหนักใจไม่ใช่ไม่อยากตอบนะครับนะแล้วเรื่องที่เป็นประเด็นก็คืออย่าหยอดนะฮะ ขอย้ำเลยอย่าหยอดตามนี้นะครับนะเพราะว่ามันจะเสียอะไรฮะมันจะเสียประเด็นที่อะไรฮะที่ผมเปิดประเด็นไปเช่นผมโพสต์ความรู้อะไรไปเนี่ยนะคุณมาโพสต์เรื่องอื่นไปเนี่ยเหมือนคนเขาคุยกันเรื่องนี้คุณผ่าวงมาคุยเรื่องนี้มันไม่ได้นะครับผมโอเคนะฮะตกลงกันแล้วนะครับนะถ้าเกิดใครมีเพื่อนก็บอกเพื่อนนะครับผมนะถ้าเกิดจะถามอะไรก็เข้าไปที่ Post-it นะถ้าเกิดใครเห็นมันยุ่งยากอย่างผมโพสต์เสมอนะถ้าเห็น Post-it มันยุ่งยากหรือจะถาม DwThai.com มันยุ่งยากก็ไม่เป็นไรนะครับผมไม่เป็นไรนะฮะ โอเคนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราเข้าเนื้อหาคลิปกันเลยนะครับนะประชาสัมพันธ์แล้วเหมือนบ่นนะฮะโอเคนะ มาเข้าเนื้อหาคลิปนะตอนนี้เป็นตอนที่ 16 นะของเนื้อหา PHP Web Programming นะฮะก็จะเป็นตอนที่พูดถึงเรื่องของการเขียนโปรแกรมแบบทำซ้ำนะฮะศัพท์เทคนิคเขาเรียกว่า loop การเขียนแบบ loop นะซึ่งการเขียนแบบ loop ก็จะมีหลายแบบนะฮะแต่สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมจะไม่ลงไปทาง coding นะผมจะให้คุณมองเห็นภาพก่อนว่าทำไมต้องมีการเขียนโปรแกรมแบบทำซ้ำเกิดขึ้นมากับการเขียนโปรแกรม ซึ่งมีการใช้บ่อยๆนะขออภัยนะ ซึ่งตอนนี้จะเป็นตอนแรก ซึ่งจะเป็นตอนเกริ่นนำนะฮะว่าทำไมต้องเขียนโปรแกรมแบบทำซ้ำด้วยนะครับผมโอเคนะ ผมอธิบายโดยใช้โค้ดแล้วกันนะครับนะทำไมต้องมีโปรแกรมนะฮะการเขียนแบบทำซ้ำนะฮะ นะผมตั้งเป็นประเด็นก่อน ทำไม ต้องมีการเขียนโปรแกรมแบบทำซ้ำหรือทำไมต้องมีไอการเขียนแบบนี้ขึ้นมาทำให้โปรแกรมเมอร์ยุ่งยากด้วยนะฮะโอเค นะเรามาดูว่าทำไมมันถึงมีนะเราก็ต้องไปกลับไปที่ปัญหานะเช่นติต่างว่าผมต้องการแสดงผล สมมติว่าผมต้องการนะฮะแสดงผล ตัวเลขนะฮะแสดงผลตัวเลขนะครับนะ1ถึง10นะฮะ พร้อมกับ นะ สมมุติว่าผมต้องการแสดงผลนะฮะแสดงเขียนผิดนะฮะ นะแสดงผลตัวเลข1ถึง10พร้อมกับลงบรรทัดใหม่ ถ้าเราไม่ใช้วิธีการเขียนโปรแกรมแบบการทำซ้ำนะครับนะ เราก็ต้องเขียนโปรแกรมแบบนี้ครับ echo 1นะ br ลงบรรทัดใหม่ใช่ไหมฮะลงบรรทัดใหม่ ลงมาเรื่อยๆลงมาเรื่อยๆลงมาเรื่อยๆนะ อย่างนี้นะฮะ2 3 4เป็นไงฮะจนถึงนู่นเลข10ถ้าเกิดเราเขียนตรงๆแบบนี้โดยไม่ใช้นะฮะการเขียนแบบลูปเนี่ย โอ้โหคุณต้องเขียนยื้อเลย นะเขียน10บรรทัดน่ะแต่ถ้าเกิดเป็นโปรแกรมละลักษณะแสดงผลตัวเลขถึง20ล่ะก็20บรรทัด ถ้า1ถึงล้านล่ะ โอ้แทบเป็นไปไม่ได้เลย นะครับผมนะแทบเป็นไปไม่ได้เลยถ้าเกิดเราต้องการเขียนนะฮะโปรแกรมแบบทำซ้ำเลข1ถึงล้าน นะครับผมนะอันนี้ก็จุดหนึ่งที่โปรแกรมการเขียนโปรแกรมแบบการทำซ้ำหรือการ loop เนี่ยเข้ามามีบทบาทและมีความสำคัญนะครับนะอ่ะถ้าเกิดผมไปยกตัวอย่าง Data จริงๆ Data จริงๆเช่นเป็น Data แบบ ขออนุญาตนะฮะ Data แบบ list และการแบบ list นะฮะแบบ list แบบ list ที่เป็นแบบนี้ขออนุญาตยกนะจะได้เห็นเอาไว้ข้างล่างแล้วกัน สมมุติว่าผมต้องการแสดงผลแบบนี้ นะซึ่งเป็น liui นะ ul li นะซึ่งอาจจะแสดงผลเป็นอะไรฮะ รายการที่1อย่างเงี้ยนะฮะแสดงแบบนี้นะเป็น HTML นะรายการที่2นะฮะ รายการที่ 3 อย่างนี้เป็นต้นนะสมมตินะฮะสมมุติว่ามันมีการแสดงรายการเงี้ยนะฮะ นะแบบนี้display ดูแบบนี้นะฮะ แต่ข้อมูลพวกนี้อยู่ใน Database นะฮะซึ่งอะไรฮะ ซึ่งเราไม่รู้ว่าใน Database เนี่ยมันอะไรฮะมี Data อะไรบ้างอย่างเงี้ยนะมี Data รายการที่ 1 หรือเปล่าอาจไม่รู้มันว่ามันอาจจะเป็นอะไรตรงนี้มันอาจจะเป็นประเภทสินค้าก็ได้ เช่นอาจจะเป็นอะไรฮะ ซัมซุงโมโตโรล่า อะไรฮะ ASUS อะไรพวกนี้นะฮะพวกนี้ที่เป็น list นะฮะซึ่งเราไม่รู้นะถ้าเกิดเราไม่ใช้การทำซ้ำเป็นไงฮะ เราก็ต้องพิมพ์อย่างเงี้ยทุกครั้ง echo li echo ul เลยพวกนี้หลาย ๆ ครั้งเลย ซึ่งอะไรฮะ ซึ่งมันไม่สะดวก แล้วถ้าเกิดใน Database เราคาดการไม่ได้ว่ามันมีแค่ 3 Data นั้น หรือมันมี100 Data หรือวันดีคืนดีไอ้ Data ที่ 1 อาจจะถูกลบไปจาก100ก็เหลือเป็น 99 Data อะไรพวกนี้นะ ถ้าเกิดเราไปเขียน echo ตรงๆเป็นไงฮะ เราก็ต้องกลับมาแก้ไขโปรแกรมทุกครั้งที่มีอะไรฮะ ที่มีการแก้ไขข้อมูลใน Database นะฮะ ฉะนั้นการเขียนโปรแกรมแบบมีการวนซ้ำเนี่ย ก็จะเข้ามามีบทบาทในการแสดงผลข้อมูลลักษณะซ้ำๆซ้ำๆแบบนี้ หรือประมวลผลซ้ำๆซ้ำๆแบบนี้ทำให้อะไรฮะทำให้โปรแกรมเมอร์ไม่ต้องเขียนเลยฮะ echo ล้านบรรทัด ถ้าต้องการนะแสดงผล 1 ถึงล้านนะ ผมยกตัวอย่างถ้าเกิดต้องการแสดงผล1ตัวละ1ถึงล้าน ถ้าเกิดโปรแกรมเมอร์ต้องการทำแค่นี้เอง for นะ i เท่ากับ1นะ แต่ครั้งนี้ผมจะไม่พูดถึงนะ ถึงล้านแล้วเห็นไหมฮะ i บวกบวก แล้วผมก็ echo เหมือนเมื่อสักครู่เลย แต่ไป echo ที่ตัวแปร i แทน แล้วก็ลงบรรทัดใหม่ตามโจทย์ด้วย นี่อย่างนี้ก็ได้แล้วเรียบร้อยเห็นไหม1ถึงล้าน นะครับผมกี่บรรทัดเนี่ย1 2มีปีกาห้อยอีก3 3บรรทัดก็สามารถอะไรฮะแสดงผลตัวเลขได้ตั้งแต่1ถึงล้าน เรียบร้อยแล้ว ไม่จำเป็นต้อง echo ล้านบรรทัด นะคงพอจะเห็นประโยชน์แล้วนะฮะสำหรับการเขียนโปรแกรมแบบ การ ทำซ้ำ นะครับนะแล้วยังมีประโยชน์อีกหลากหลายนะครับผมนะฮะนะถ้าเกิดใครมีเอกสารอยู่นะฮะใครมีเอกสารอยู่นะฮะนะการเขียนเงื่อนไขนะครับแบบการวน Loop นะฮะการเขียนโปรแกรมเงื่อนไขแบบการวน Loop เนี่ยนะฮะนะจะอยู่ที่หน้าที่ 11 ของเอกสารนะครับนะอยู่ที่หน้าที่ 11 ของเอกสารนะครับนะเราไปอ่านไว้ก่อนก็ได้ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะลงเรื่อง coding นะครับนะซึ่งการวน Loop ของ PHP เนี่ยนะฮะ นะ PHP loop เนี่ย นะมีอยู่4แบบ มีอยู่ 4 แบบนะก็คือแบบแรกเนี่ย for แบบแรกแบบ for นะ แบบที่ 2 แบบ do นะ แบบ do while นะแบบที่ 3 แบบ while นะแบบที่ 4 นี้จะแบบพิเศษ for each นะ จะมีอยู่ 4 แบบนะ PHP loop เนี่ยจะมีอยู่ 4 แบบนะครับผมนะ ก็คือมี for มี do while มี while แล้วก็มี for each นะ จะมีอยู่ 4 แบบนะครับผมนะ ในเอกสารมีนะครับ มี for loop เห็นไหมมี while loop นะครับนะ มี do while loop และ for each นะครับนะ ถ้าเกิดใครสนใจจะศึกษาล่วงหน้าก็เปิดเข้าไปที่หน้า 11 แล้วอ่านมาก่อนก็ได้ แล้วค่อยๆติดตามคลิปนะครับนะสำหรับคลิปนี้เนี่ยมาแนะนำว่าโอเค การเขียนแบบการวนลูปเนี่ยมีความสำคัญยังไงนะครับ มีความสำคัญยังไง มันช่วยประหยัดระยะเวลาอะไรบ้างนะครับนะ ฉะนั้นการเขียนโปรแกรมต้องมีการวนลูปและมีความสำคัญมากนะครับผมนะ เราต้องแตกฉานและการเขียนแบบการวนลูปจะมีการใช้ condition เงื่อนไขเลยต่างๆเห็นไหมดูเอกสาร เหมือน if เลย ฉะนั้นเราต้องอะไรฮะ แตกฉานเรื่อง if else หรือการเขียนเงื่อนไขมาจากอะไรฮะ การเขียนโปรแกรมแบบมี condition นะครับนะ จากคลิปก่อนๆนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ผมมาแนะนำนะว่าการเขียนโปรแกรมแบบมีการวนลูปเนี่ยเป็นยังไงนะครับนะ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะค่อยๆพูดถึงไปว่า for เป็นยังไง do while เป็นยังไง while เป็นยังไง for each เป็นยังไง รวมถึงวิธีการพิจารณาว่าเมื่อถึงเหตุการณ์ลักษณะไหนควรใช้การลูปแบบไหน นะครับผม โอเคนะครับผมนะ ถ้าเกิดใครเรียนรู้ไปแล้วต้องการสอบถามนะครับ ก็เข้าไปที่เว็บไซต์ DwThai.com แล้วก็เข้าสู่ระบบ Post-it นะครับผมนะ หรือใครติดตามใหม่ๆ ต้องการรับรู้ข่าวสารคลิปออกใหม่หรือยังอะไรเงี้ย ก็เข้าไปที่ Fanpage นี้ได้นะครับ facebook.com/www.dwthai นะครับนะ หรือถ้าเกิดจะอีเมลมาคุยนะ เรื่องเอกสารอะไรพวกนี้นะ ก็อีเมลมาคุยได้ที่นี่นะครับผมนะ แต่ถ้าเกิดเป็นคำถามอะไรต่างๆเนี่ยผมอยากให้ไปโพสที่ Post-it นะครับผมนะ เพื่อนๆจะได้อ่านด้วย โอเคนะครับนะสำหรับคลิปนี้นะพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ